สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อาจจะมารีวิวนะครับขุนพล เอส พี สองตัวนะครับในทัพพูดผีปีศาจนะครับซึ่ง เป็น เอส พี ซูมาเอียนแล้วก็ เอส พี หวังเยี่ยวอิงนะครับก็สองตัวนี้ การอัพของไอการอัพขุนพลเนี่ยอัพดาวอัพปลุกอัพเลเวลของ ขุนพล เอส พี สองตัวเนี้ย ควรทำยังไงให้มัน combo กันได้นะครับ อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องมาอ่าน คุณสมบัติของ skill ปลุกก่อนนะครับก็ อย่างสุมาเอียนเนี่ยจะออกปลุกก็ต่อเมื่อกำลังทหารของตัวเองเนี่ย ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ สมมุติว่าเรามีเลือดอยู่หนึ่งร้อยนะครับก็ กำลังทหารของสุมาเอียนเนี่ยก็ต้องเหลือให้น้อยกว่าสามสิบนะครับก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็คือต่ำกว่าสามสิบก็คือจะสามารถใช้ skill ปลุกได้ อ่าและ skill ปลุกก็คือเป็นการฟื้นฟูกำลังทหารนะครับซึ่ง อ่าปริมาณการฟื้นฟูก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของปริมาณทหารที่ซูมาเอียนนำมาแต่เราจะ ไม่ เน้นการเพิ่มปริมาณของทหารนะครับแต่เราจะเน้น โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดมึนนะครับก็คือ เราเอามาใช้งานเพื่อ ให้ออกมึนในต้นเกมและรอบแรกในในใน turn แรกนะครับก็ แต่ทีนี้ใน turn แรกเนี่ยเราทำยังไงให้ซูมาเอียนเนี่ย <coughs> เลือดต่ำกว่าสามสิบก็ถึงต้องเอามา combo กับ หวังเยี่ยวอิงนะครับก็ skill ปลุกเขาเมื่อเริ่มรอบเนี่ย เมื่อลงสนามเนี่ยจะสร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อกำลังทหารทั้งหมดนะครับ ของฝ่ายเรานะครับ แล้วก็จะได้รับค่าโล่ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ลงสนามมาเนี่ยหวังเยี่ยวอิงเนี่ยก็จะ สร้าง damage ต่อขุนพลฝั่งเรานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า damage เอ้ยของค่าทหารนะครับที่หวังเยี่ยวอิงเนี่ยนำมานะครับ ก็ ทีเนี้ยมันก็เราก็ต้องมาคำนวณด้วยว่า จะทำยังไงให้ damage ของหวังเยี่ยวอิงเนี่ยไปสร้างกับซูมาเอียนเนี่ย สร้าง damage ใส่ซูมาเอียนแล้วทำให้ซูมาเอียนเนี่ย กำลังทหารต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีเนี้ยถ้าว่าเรา ไม่ได้ไปลง ต่อสู้ใหญ่นะครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับเวลาเราเนี่ยสมมติว่าเราจะกดออกออกศึกใช่ไหมเราก็ตั้งทหารไว้ เนี่ย ไว้สักแปดนะครับเนี่ยสุมาเอียนแปดแล้วก็ หวังเย่าอิงเนี่ย สักสิบ อ่าใส่ไปสักสิบเพราะว่าถ้าเราใส่ทหารของหวังเยาอิงเยอะเนี่ย การการสร้าง damage ของหวังเยาอิงต่อ ขุนพลฝั่งเรามันก็จะแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันน้อยนะครับเนี่ยสร้างเลือดให้น้อยก็คืออ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับว่าสร้างสร้างสร้าง damage แค่หกสิบนะครับเอ้ยแค่หกนะครับ อย่างสมมุติว่าเอาเอานี่ว่าอย่างผมใส่ร้อยหนึ่งเลย อ่ะสมมุติว่าเราใส่ทหารไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมผมตีเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <coughs> เดี๋ยวสักครู่ อ่าหนึ่งร้อย อ่าสมมติว่าคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ทีนี้สุมาเอียนก็ต้องแปดสิบ อ่าใส่ไปแปดสิบ อ่า ทีนี้ในแปดสิบของสุมาเอียนเนี่ยมันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่สิบครึ่งหนึ่งแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องต่ำกว่าสามสิบเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือประมาณสองหรือสามใช่ไหม สองหรือสามสิบทีนี้ อ่ะหวังเยาอิงเนี่ยจะโจมตี สร้าง damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ กำจัดกำลังทหารของหวังเยาอิงเนี่ยนะ หวังเยาอิงมีทหารหนึ่งร้อยก็จะสร้าง damage ฝ่ายตนเนี่ยหกสิบใช่ไหมหกสิบสุมาเอียนมีอยู่แปดสิบอ่าสร้างไปหกสิบสุมาเอียนก็จะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเพราะฉะนั้นยี่สิบก็ต่ำกว่าสามสิบแหละอ่ะทีนี้ skill ก็จะทำงานก็เดี๋ยวผมจะ อ่ะ ลองให้ดูนะครับลองให้ดูว่าจะทำงานไหม อ่า แต่ถ้าผีผมอาจจะแพ้นะแดงนะเนี่ยมันคือมันทำงานและออกมุมหมดเลยนะ เนี่ย เริ่มรอบมาก็โดน combo step แรกก็ทำให้ศัตรูมึน ใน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  turn แรกเลยนะครับเมื่อเมื่อลงสนามมา เบาเสียงก่อนเดี๋ยวนี่ นะรอบแรกมันก็มึนแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือเราก็เซตทหารเวลาเราไปลง map ลงแล้วเราก็ต้อง กดนะครับกดปริมาณทหารให้มัน ตัวเลขมันเป๊ะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ สุมาเอียนออกมึนได้แต่ทีนี้ ถ้า สมมุติว่าเราลงต่อสู้ใหญ่อะ เราลงต่อสู้ใหญ่ใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะกด กดเลือกทหาร ร้อยได้แปดสิบได้เงี้ยทำยังไง เนี่ยเราต้องใช้เต็มนะครับเนี่ยเราต้องใช้ ทหารแบบเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเราต้องเต็มแบบเนี้ยเนี่ย มันจะทำยังไงอะทีเนี้ย ใช่ไหมแล้วถ้าว่าแบบ สุมาเอียนมันก็เลือดหมื่นหนึ่งห่วงเยาอิงหมื่นหนึ่งทีนี้มันก็ไม่ถึงสามสิบใช่ไหมมันก็ลดไม่ถึงสามสิบไม่ต่ำกว่าสามสิบแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีการ ใส่ของแล้วก็อัพของนะครับนะอย่างหวังเยาอิงผมเนี่ย หวังเยี่ยวอิงถ้าท่านใดแบบมีงบประมาณก็อัดจัดเต็มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมบัติของขุนรองอัพขุนรองอ่าแต่ผมคือจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เซตนี้เป็นทัพที่ประหยัดนะครับประหยัดทรัพยากรอย่างจิตจิตธาตุผมก็ไม่อัพนะครับเพราะว่า เราเน้นแค่ combo อย่างเดียวเราเน้น skill แค่แป๊บแป๊บแค่รอบแรกทีเดียวนะครับติดก็คือโอกาสชนะมี ถ้าไม่ติดก็โอกาสที่จะแพ้มันก็มีนะครับอ่ะส่วนสุมาเอียนผมเนี่ยม้าไม่ใส่เพราะว่าเราจะไม่เอากำลังทหาร นะครับอ่ะเนี่ยจิตธาตุก็ไม่มีสมบัติก็ไม่ใส่ขุนรองก็ไม่เอาเห็นไหมครับนี่ อ่ะ ผมก็อันนี้ก็มาใส่เล่นๆครับจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเกาะ เนี่ยถอดไปเลยก็ได้เพราะว่า ไม่ได้ไปชนกับใครอยู่แล้วอ่ะเนี่ยถอดทิ้งไป อ่าแต่ทีนี้ผมก็จะเซตเลือดไว้เห็นไหมครับนี่แปดนะครับ แปดพัน อ่าส่วนหวังเยี่ยวอิงผม ก็จะมีอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมครับนี่หมื่นหมื่นหมื่นพัน อ่ามันก็จะพอดีนะครับก็เหมือนกับหนึ่งร้อยกับแปดสิบอันนี้ก็หมื่นกับแปดพันมันก็ใกล้เคียงนะครับ อ่าทีนี้นี่ยังซูมาเอียนผมเนี่ย ก็ไปได้เคล็ดลับมาจาก อ่า กุนซือนะครับแม่ทัพในทีมช้างนะครับก็ได้ให้เคล็ดลับมาว่าเวลาเราลงต่อสู้ใหญ่เนี่ย เราก็จะ อัพประมาณนี้ครับท่านเกนจิก็ได้แนะนำมานะครับ อันนี้ผมก็เอามาเอามาแนะนำต่อนะครับอ่ะเรามาดูนะครับวิธีการอัพอันดับแรกเลยคือปลุกตื่นเราจะอัพแค่สามขานะครับ ส่วนขาไหนบ้างผมก็จะมีอัพปัญญา ความกล้านะครับป้องกัน นี่ส่วนอำนาจ ผมไม่อัพเพราะว่าอำนาจเดี๋ยวมันจะเพิ่มกำลังทหาร แต่ถ้าจะอัพก็ได้นะครับอัพก็ได้แต่ทีนี้ เราอยู่ในเซตประหยัดนะครับเซตประหยัดเนี่ย เราก็เลยจะไม่อัพเก็บจิตไว้นะครับอ่ะเราก็เลยแบบว่าเราถ้าเราอัพเต็ม สี่ขาก็ได้แต่เราก็ต้องมาลดเลเวลตรงนี้ให้มันน้อยลงนะครับแต่ทีนี้ผมประหยัดจิตนะครับผมก็เลย อ่ะอัพแค่ปลุกแค่สามขาแล้วก็มาเน้นอัพตรงนี้ แค่เวลสามห้าแต่จริงๆผมจะรีให้ดูรอบหนึ่ง นะครับนี่ เนี่ยเริ่มมาเนี่ยมันมีพันเจ็ดเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากอัพปลุกก่อน อ่ะ อัพปลุกเนี่ยผมจะอัพปัญญา ความกล้า ป้องกัน เห็นไหมอ่ะทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้กำลังทหารมีอยู่เท่าไหร่ สองพันแปดร้อย เนี่ยเราก็มาไล่ ไล่อัพผมก็นั่งไล่อัพไปทีละสิบนะครับเนี่ยเราก็ดูอ่ะสิบได้สี่พันละ อ่ะอัพไปอีก อีกสิบ อ่ะ ใกล้เคียงอย่างอ่ะห้าพันละ อ่ะ ไปอีก อืม อ่ะ เจ็ดพัน เจ็ดพัน นี่พอหรือยัง ถ้าแบบเพื่อนๆจะใช้ เจ็ดพัน ไหมอ่ะสมมติเราลอง เจ็ดพัน นะ จริงๆแล้ว เจ็ดพัน มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ แต่ผมบางทีไม่แน่ใจว่า บางทีก็อาจจะตายนะครับ อาจจะ โดนแบบเลือดเต็มๆอาจจะตายก่อนได้ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่า เจ็ดพัน เนี่ยโอเคไหม แต่จริงๆแล้วผมก็อัดไปเลยนะครับ ให้มันได้ แปดพัน โอกาสที่จะพลาดน้อยนะครับ เพราะบางที เจ็ดพัน นี่ก็ลงไปก็น่าจะโดนตีตายเลยอุ้ยยังได้อยู่นะครับ เอ๊ะใช่ไหมมันก็ยังเหลือ อ่า แต่ทำไมถึงไม่ออกหมื่นเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเช็คอีกที อืมทำไมถึงไม่ออกหมื่นอ่าอันนี้ก็เป็นคำถามซะละอ่ะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บางทีก็เราอาจจะโชคร้ายอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ไม่ติดหมึนนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ติดมึนก็โอกาสแพ้ก็มีนะครับ เห็นไหมครับบางที เจ็ดพัน มันก็ได้นะครับ แต่พอดีว่าจังหวะมัน ใกล้เคียงพอดี ก็เลยไม่ตายก่อนนะ เดี๋ยวจะลองอีกที อืมนี่ จะลองดูว่ามันจะติดหมื่นไหม ต่ำกว่าสามสิบแล้วแทบจะเหลือหน่อยเดียวเลยเหลืออยู่สามร้อย อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมไม่ติดหมื่น มันติดสุมาเอียนนะนี่ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเลย ไอไอไอสุเขาเรียกว่าอะไรนะ สุมาสุมาเอียน ทีนี้ไอริบบองผมเนี่ยมันตายพอพอสุมาเอียนออกอะ ไอจูกัดเอียนเนี่ยจูกัดเอียนเนี่ย อ่าจูกัดเอียนมันออกมาแล้วมันก็เลย เหมือนแย่งกันออกปลุกเดี๋ยวผมต้องปรับตรงนี้ใหม่ อ่าปรับเป็นตัวอะไรดีวะ จริงๆแล้วผมขาดริบองนะผมขาดริบอง อ่ะเดี๋ยวใส่ ตัวไหนก่อนที่มันมันไม่ตายแน่ๆใส่บางทองไปอ่ะมันไม่ตายแน่ๆพอกิ้ง ไอ ไอตัวนั้นมันตายอ่ะไอนี่มันเลยขึ้นมาพอขึ้นมาแล้วสุมาเอียนไม่ออกปลุกเดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะ เมื่อกี้นะลืมดูว่ามันริบองเลือดมันน้อยไง อ่ะอันนี้มามาดู ฟึบนะ ปาบนะมึนไปสี่ตัวแล้วฮะนี่ อีกสองตัวไม่เป็นไร แต่มึนสี่ตัวนี่คือว่าโอ้เกมเกมนี้ได้เปรียบสูง อ่าเห็นไหม มันก็ทำให้ได้เปรียบเลย อืม อืม อ่า เห็นไหม นี่ทัพผี อ่า ทีนี้นี่ก็คือคงไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ สุมาเอียน เวลสามสิบ ของไม่ใส่ อ่า หวังเยี่ยวอิง อัพเต็มสี่ขานะครับ อัพปลุกเต็มสี่ขา มีของมีม้ามีอะไร อ่ะ ถ้าถ้าว่าเราไปเปลี่ยนม้าเนี่ย ค่า damage มันเพิ่มนะ ใช่ไหม อ่า ที่ว่าผมอัพเวลสามห้าให้มันได้เลือดแปดพัน เพราะว่าผมเผื่อ ผมเผื่อไอ้หวังเยี่ยวอิงเนี่ย มันใส่ม้า ไอ้ไอ้พวกม้าม้าวิเศษเนี่ย พวกเนี้ยเราอัพเวลสิบเนี่ยเลือด อ่า กำลังทหารของวงหวังเยี่ยวอิงเนี่ยมันก็เพิ่ม พอมันเพิ่มค่า damage ที่จะสร้างต่อฝ่ายต่อฝ่ายตนมันก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้เนี่ยไอ้หวังไอ้ซูมาเอียนผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โดนไปเมื่อกี้ก็เหลืออยู่สามร้อยแต่ถ้าว่าหวังเยี่ยวอิงผมใส่ม้าเพิ่มเนี่ยเผลอๆตายเลย ผมเลยต้องอัพเวลสามห้านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็อัพไปเลยสามห้าเพื่อความชัวร์เกินเอาใหม่ อ่ะไม่เป็นไร สามหกมันยังได้อยู่ป่ะเราก็ลองได้นะครับ เราค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูดิว่า เกินมาร้อยหนึ่งมัน มันยังได้อยู่ไหม ไม่ไม่ต้องหาตัวไหนใส่แล้ว นี่เอาไปแค่นี้ละ อยู่ดูดิว่ามันจะติดไหม เวลสามหกเหลือพันสอง โอเคครับยังได้อยู่อ่า เห็นไหมครับนี่ เวลสามหกก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบก็คือไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีผล กับคอมโบนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ลอง ทำดูนะครับนี่ ทัพพูดผีปีศาจนะครับทัพที่ ผู้เล่นสามก๊กทุกท่านนิยมใช้กันนะครับและแนะนำว่าต้องหามาใช้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพวกเทพเก่าๆเทพพวกเนี้ย มันจะล้าหลังไหมนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ เทพดีๆเทพเบต้าที่เคย โดดเด่นในเกมก็ค่อยๆที่จะ เลือนหายไปตามกาลเวลานะครับก็อย่าง น้ำเหลืองอย่างนี้ครับคือคือเรียบร้อยครับผีสางเข้ามาแทน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดถูกใจนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ